สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้นำความรู้ทางด้านศัพท์ทางดนตรีมาให้กับเรา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Music Devotion นะครับ ดนตรีน่าคิดนะฮะนำเสนอโดยสมาคมดนตรีคริสตจักรหรือ CMA ของเรานั่นเองครับผมอยู่กับผมเจฟฟรีย์อีกหนึ่งครั้งนะครับ และเราก็อยู่กันใน EP ที่ 42 แล้วปรบมือ ปรบมือทุก EP เลยครับพี่น้อง ก็ในสัปดาห์นี้เราจะได้รู้จักกับคำนี้ อ่านว่าตามภาษาต้นฉบับนะครับ ออกเสียงว่า Segue พูดตามครับ Segue แต่ถ้าจะอ่านแบบคุ้นภาษาบ้านเราหน่อยก็จะเรียกว่าเซเก้ก็ได้ครับ ซึ่งผมขอเรียกว่าเซเก้ใน EP นี้นะครับผมเรามาเข้าสู่ความหมายของคำคำนี้ดีกว่าครับเซเก้เนี่ยแปลว่าเล่นต่อไปโดยไม่ต้องหยุดครับ ซึ่งคำคำนี้ผมอยากจะบอกว่าเราอาจจะไม่ได้เจอบ่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบางทีเราไปอยู่ในวงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า conductor หรือ director ของวันนั้นเนี่ยเขาพูดกับเราว่า เอ้ยทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะข้ามหน้าที่ 45 ถึง 48 ไปนะครับ โดยที่เราจะเล่นบรรทัดสุดท้ายของหน้าที่ 44 แล้ว Segue 49 เลยครับ เราเข้าใจเลย โอ้โห เข้าใจเลย อ๋อ มันข้าม 45 ถึง 48 ไปนะครับ เป็นไงล่ะ เข้าใจกันแล้วนะครับว่า Segue ย้ำอีกทีว่าคือ เล่นต่อไปโดยไม่ต้องหยุดครับ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าจากอาจารย์ศึกษาแล้วครับ เชิญทุกคนครับ
ตอนนี้จะถึงคิวของผมนะครับที่จะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องทางฝ่ายจิตวิญญาณครับเซเก้นะครับหรือว่าเซเก้นะครับสามารถที่จะออกเสียงนี้เซเก้ก็ได้นะครับเซเก้ก็ได้นะครับเซเก้แปลว่าอะไรครับเซเก้แปลว่าเดินต่อไปอย่าหยุด ต่อไปครับต่อไปต่อไป ในทางดนตรีนะครับสมมติว่าเรามาจบที่หน้า 44 นะครับ45 46 17 18เราเว้นไว้นะครับแล้วก็จะเขียนเซเก้ นะครับ44ให้ต่อ49เลยนะครับคือเซเก้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหมือนกับเป็นคำสั่งนะครับคำสั่งว่าพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับขอให้ต่อไปที่หน้านี้ทันทีเลยนะครับอย่าหยุดนะครับ keep walking พี่น้องคุ้นไหมครับโฆษณา keep walking นะครับ เดินต่อไปอย่าหยุดอย่าให้สิ่งใดมาสะดุดเรา อย่าให้สิ่งใดมารัดเราไว้ฉวยเราไว้ฉุดเราไว้มาผูกมัดเรา พี่น้องครับอะไรในชีวิตของเราบ้างที่มันฉวยเราไว้มันฉุดเราไว้ นั่นคือรากขมขื่นนะครับความขมขื่นในชีวิตอดีตที่เราไม่ชอบมันทำให้เราไปต่อไม่ได้พี่น้องครับเราต้องขอพระเจ้าหยิบยกเอาสิ่งเหล่านั้นออกไปรากขมขื่นคำพูดก้าวร้าวนะครับที่คนอื่นทำกับเรา หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมสองหน้าพฤติกรรมสองหน้าคืออะไรครับพฤติกรรมสองหน้าก็คือหน้าอย่างหลังอย่างใช่ไหมครับที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าหน้าซื่อใจคด พี่น้องครับเราเองนั้นจะต้องอย่าให้สิ่งเหล่านี้มาทำให้เราถอยหลังหรือเราหยุดนะครับเราต้องข้ามสิ่งนี้ไปเดินต่อไปอย่าหยุดนะครับ keep walking นะครับ keep growing คือการเดินต่อไปอย่าหยุดเราเดินต่อไปและเติบโตต่อไปอย่าให้สิ่งใดมาสะดุดเรา ตรงนี้ครับคือเรียกว่าถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยเรียกว่าขาดทุนเพราะอะไรครับเพราะว่าคนคนหนึ่งนะครับจะล้มเลิกจะท้อใจ ไม่อยากทำต่อไม่อยากรับใช้เพราะอะไรเพราะว่าคำพูดของคนคนเดียวมันมีผลต่อการที่เราจะเดินหน้าไปและมันทำให้เราหยุด ถามว่าคุ้มไหมครับไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเรามีค่านะครับเราถวายชีวิตอันมีค่าของเราให้กับพระเจ้า ชีวิตของเราเนี่ยเหลือศูนย์ พระเจ้ามาเติมเต็มชีวิตของเราเพราะฉะนั้นอย่าให้คนอื่นมาทำลายมูลค่าหรือคุณค่าของชีวิตของเราอย่าให้ชีวิตของเรานั้นติดขัดด้วยอุปสรรคต่างๆที่มาจากคนอื่นครับเพราะฉะนั้นให้ชีวิตของเราเซเก้ก็คือเดินต่อไปไม่หยุด พี่น้องครับเวลาคนคนหนึ่งนะครับเจอกับความผิดหวังเจอกับการสูญเสียเจอกับการปฏิเสธการไม่ยอมรับของคนธรรมดาทั่วไปคนรอบข้างเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับทำให้คนคนหนึ่งสามารถสะดุดและหยุดไปได้ ฉะนั้นเราจะตอบสนองอย่างไรเวลาที่เราผิดหวัง เราจะตอบสนองอย่างไรเวลาที่เราสูญเสีย เราจะตอบสนองอย่างไรเวลาที่เราถูกปฏิเสธพี่น้องครับอย่าท้อใจครับ ไม่มีใครชอบเรา 100% ไม่มีใครเห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำ 100% เพราะฉะนั้นจงมีพลังก้าวต่อไปและที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องเดินกับพระเยซูคริสต์ คนที่เดินกับพระเยซูคริสต์จะมีพลังและรับพลังที่จะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดและพี่น้องครับพี่น้องได้จับความรู้สึกของความตื่นเต้นไหมครับว่าถ้าเราเดินต่อไปไม่หยุดนะครับเราเดินต่อไปไม่หยุดนะครับจะทำให้อะไรครับจะทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะความเจ็บปวดได้ผมอยากจะสรุปด้วยภาพของคนที่วิ่งมาราธอนครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าคนที่วิ่งมาราธอนเนี่ยเขาต้องวิ่งทั้งหมด42 กิโลกว่าๆนะครับ แล้วคนที่มักจะหยุดนะครับเขาเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับคนพวกนี้สามารถวิ่งได้42กิโลเลยแต่คนส่วนใหญ่ที่ล้มเลิกนะครับเขามีการสำรวจ ว่าคนส่วนใหญ่ที่ล้มเลิกมาราธอนทั้งที่เขา อีกไม่นิดเดียวเองนะครับก็จะถึง42กิโลแล้วพี่น้องรู้ไหมครับว่าเขาหยุดที่กิโลเมตรที่เท่าไหร่ จากการสำรวจนะครับเขาพบว่าส่วนใหญ่แล้วหยุดที่กิโลเมตรที่38เหลืออีกประมาณ4กิโลเมตรเท่านั้นเอง พี่น้องครับตรงนั้นแหละครับถ้าเราค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งนะครับชะลอได้แต่อย่าหยุดวิ่งต่อไปเดินต่อไปติดต่อกันอย่าหยุดความสม่ำเสมอ นะครับการมีวินัยทำให้เราสามารถมีพลังแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดฝ่ายจิตวิญญาณนั้นเราต้องเดินตามพระเยซูตามพระเยซูไปอย่าหยุดครับอย่าหยุดอย่าหยุดและเราก็สามารถที่จะต่อไปได้ นะครับต่อไปได้จนสุดท้าย พี่น้องครับ หลายหลายคนเป็นคนอ่อนไหวนะครับโดยเฉพาะนักดนตรี พอคนวิพากษ์วิจารณ์งานเราหน่อย นะครับพวกศิลปินเนี่ยก็จะท้อใจง่าย นะครับนิดๆหน่อยๆเสียใจงอนเลิก พี่น้องครับศิลปินเนี่ยต้องระมัดระวังตัวเองนะครับอย่าอ่อนไหวง่ายในฐานะผู้รับใช้พระเจ้านะครับเรามีทรัพยากรของพระเจ้าขับเคลื่อนชีวิตของเราได้โดยไม่ต้องหยุด สามารถต่อได้นะครับถ้าพระเจ้าให้เราต่อเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราเนี่ยหลายๆครั้งเราหยุดทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมาย ในชีวิตของเราเราต้องไม่ย่อท้อผ่านทุกๆช่วงของชีวิตในทุกๆขั้นตอนนะครับเราหยุดไม่ได้ต้องไม่หยุดต้องไม่ถอยต้องไม่ท้อครับ ก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะมีชีวิตที่เป็นเซเก้เมื่อพระเจ้าต้องการ หยุดเมื่อพระเจ้าต้องการให้หยุดขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ทีละก้าวหนึ่ง วันละนิดหนึ่ง แม้วันนี้ยังไม่ถึง ปลายทางที่หวังไว้ อาจยังมืดมน จนไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายดีสักเท่าไร แต่อยากจะขอ ให้ลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆบางครั้งหัวใจ หวั่นไหวเหลือเกิน เส้นทางที่เดินอยู่นั้น จะผ่านไปยังไง หลายครั้งที่กลัว และไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายดีสักเท่าไร แต่อยากจะขอ ให้ลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอย อยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆแค่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ